ตี้
เจนนี่คนหนึ่งเจนนี่
อะไร
แคนดี้ใช่ไหม
เจน
สามพี่น้องสามสาว
แคดดี้พิงกี้เจนนี่
เอ
เออ
อ สามสาว
ดูหุ่นเขาดูหุ่นเขาหมุนหมุนหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยโอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ยเอาแล้วเอาแล้วสนุกแล้วครับพี่น้องวันนี้
คน เออพวกนี้มันทำอะไรกันวะ
เออ อันนี้เรามากับกุ๊กไก่
ร้านขายเครื่องอยู่ไกลป่ะ อ๋อไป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 
วันนี้เราพาเดินสำรวจตลาดอะไรนะดาวเรืองเหรอ
สำรวจตลาด อ้าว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 เฮ้ยไปทำอะไรของเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรของเขาพัง
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
ตายแล้ว เหมาเลยเหมาเลย <laughs> โอ้มีกราบขอโทษด้วย <laughs> ตลกว่ะเออ
มีแต่คนบ้านมันพวกเขา
อันนี้ผ่านพริก
ปกติมาเดินบ่อยวะ เอา
ตามได้หน่อยเด้อ
อ๋อนี่ไงร้านขายเครื่องน้อย ต้องเรียกว่าขายเครื่องเด็กน้อยใช่ไหม
ขายทุกอย่าง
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 เครื่องเด็กใหญ่ก็ขาย
น้องแคนดี้นี่สูง167เอ้ย57
59แล้ว
59 เฮ้ยทำไมอ่ะ
59แล้วช่างเมื่อเช้านี้
ไปนะเมื่อวานนี้
ฮะ
ช่างแล้วเมื่อวานนี้
ไปแถกว่านพ่อแถกให้ว่านนี่
ไปชั่งแล้ว เอ้า ไหนไหนไหนดู
เอาเลือกให้น้อง
นี่นี่นี่
สักนิดสักหน่อย
นี่อันนี้งาม
โอ้สวยเนาะ
งามเลย
โอ้งามงามงาม
ไม่แล้วน้องตัวโตขนาดนี้แล้วเหรอ
9 ขวบนี่
9 ขวบ
ถามพี่เขยถามพี่เขย
โอ้โห โบ
ตัวเท่าไรเนี่ย
พี่เคยจ่ายด้วย
9 ขวบได้ไหม
ตัวเท่าไรเดือนนี้
เท่าไหร่ตอนนั้นบ่175,000
175,000 เหลือ
อ๋อ
70 ก็ได้
100,000ลดราคาแม่ค้าลดให้
อืม
เหลือ100,000
70 170,000
ต่อเก่งไม่ธรรมดา70เป็นพี่ต่อเหลือ100,000นะน้อง
เออ
170,000 โอ้ยแสนเดียวขายบ่ได้
แต่แม่ค้าไม่ให้หรอก
ขายไว้ได้
เออแต่แม่ค้าไม่ขายให้หรอกแต่ต่อได้
เอ้ยขายไม่ได้ดอกจ้า
ต่อได้แต่แม่ค้าไม่ขายเนาะ
แม่น
มีตัวเดียวในร้านบอก
ตัวนี้
ดูให้ตัวเล็กต่อ
ตัวนี้บ่
เอาตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็ก ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วดูตัวเด็ก คนเล็กนี่กี่ขวบแล้วนะแคดดี้
เดือนหน้าก็สองแหละ
เดือนหน้าก็2แล้วเนาะ
2 ขวบจ้ะ
เกิดเดือนเดียวกันขอไหม
เออน้องแคดดี้เกิดวันเดือนเมษา
ใช่แต่เดือนเดียวกัน เดือนเมษาเด็
20เท่าไหร่นะ22เหรอ
กหน้าร้อน
22หรือ20
สอง
สอง
22 22 22ใครจะส่งอะไรมา
22
Happy Birthday ได้นะครับหรือไม่ก็ส่งของขวัญผ่านหน้าไลฟ์สดก็ได้
เออ เฮ้ยจริงเหรอมีไลฟ์สดด้วยเหรอ
สีแดงบ่
ก็ ไลฟ์สดดูบรรยากาศความน่ารักสดใสของ คนสวยของเรา
ไวอย่างกะลิงดูเดินตามไม่ทันแล้วนะ น้องนี่มาช็อปหรือมาทำอะไรครับผม
มา ช็อป
มาช็อปอะไรวิ่งอะไรขนาดนั้นดู
อุ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ย อะไร
สวยสวยสวย
มันใช่หน้าหนาวบอ
ไม่ต้องหนาวก็ได้นี่ใส่สวยเออสีโอรสนะ
นี่ตัวนี้
สีนี้
ก็เรียกสีโอรสเหรอ
นี่สีนี้
สีมันออกชมพูอ่อนอ่ะ
แล้วคนลาวเขาจะเอิ้นว่าสีอะไร
เออเขาเอิ้นสีอะไรอ่ะ
สีบัว
สีบัว
เอ้ยนี่ก็สวยนี่
บัวอ่อนอ่อนอ่อน
โอรส อ่อนอ่อน
นี่ตัวนี้ก็ นี่สีนี้ก็สวยนะ
อ่อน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 
สีนี้ก็งาม
เอาน้องดูน้องผู้หญิง
บอสีนี่น้องมาสีนี่น้องมาสีนี่
อะไรนะ
แบบคือจีใส่เองอยู่นะมาสี
แป๊บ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 มาแล้วแป๊บแป๊บหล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 บ โอ้ผู้ช่วยเขาเข็นเลยเนาะน้องเคดีมีน้ำใจเลยอ่ะ
ชนขึ้นมาเขาก็ ไม่เป็นไรรับผิดชอบตลอดชีวิตว่า
<laughs> เราไม่ชอบเลย ตอนนี้น้องก็มาเลือกเสื้อผ้า
ปกติ เขามาซื้อมาอะไรแบบนี้บ่อยเหรอ
โดยกับ
ซื้อ
แบบ
น้อง
ถ้าขายเบิดไว้กับ
หายหมดไป
เจ็บ
ๆเนี่ยแม่ค้าตัวจริงเลย
ดูความสูงเขา
ตัวเสือก260,000
เป็นเท่าไหร่ครับ
260,000
260,000
260,000ยังมี60ด้วยเนาะ
เอาอีกตัวเอาอีกตัว
พอแล้วเกรงใจ
60,000 ประมาณ60 บาท
เอ้ยตัวนี้ก็สวยเนาะ
ตัวนี้ก็สวย
น้องใส่ได้ปะ
เอาอีกตัวอีกตัวนี้
เออตัวเองด้วยสิเอาของตัวเองใช่
นี่ เฮ้ยถ้าเอาตัวเองพี่ออก
เกรงใจพอแล้ว
ไม่ของพี่ด้วยไง
โอ้ยเกรงใจ
เออเสือเพิ่นสอง
ไม่ต้องเกรงใจเอา
อูตีหนูเลย
เร็วไปเอาไป
เอาซื้อตัวหนึ่งไปดูตัวหนึ่งไป
ซื้อตัวหนึ่ง อันนี้น้องแคดดี้จะซื้อแล้วเราจะจ่ายให้
พี่
ไหน เออตัวนั้นก็ได้โอ้โห
โอ้โห
น้องแคดดี้เจ้าจะนุ่งกระโปรงอะนะ
เฮ้ย
มีอยู่ตัวหนึง
เออ
อันนี้งามปะ
เท่าไหร่15 บาท
เออตัวนั้นก็งามแต่มันเล็กไปเปล่า
แคดดี้อันนี้ดีกว่าได้เป็นชุดเลย
หนู
ตัวนี้เคิน
เขินนั่นแหละเขินอยากเห็นขาอ่อน
โอ้ยกะงามแต่ว่า
เอออยากเห็นขาอ่อน
มันเป็น จริงกระโปรงยาวสวยกว่านะแต่ว่า
กระโปรงยาวสวยกว่านี่กะงาม
กระโปรงยาวสวยกว่า
นี่
กระโปรงยาวงามเลยนะ จ้ะแต่บนงามๆเลย
โหมีเอาวัดคอด้วยเลยเอวเท่าไหร่จ้า เอวเท่าไหร่จ้าเจ้าน่ะเอวเท่าไหร่
เออ
น้องบอกน้องก็ไม่รู้
ไม่บอกเอว
ไม่ได้ความลับผู้หญิงพี่
เออเหรอ
ความลับผู้หญิง
34 35 36 30
พี่ไปล้วงความลับผู้หญิงแบบนั้นไม่ได้นะ
จริงเหรอ
<laughs>
อ้าวแล้วจะรู้ไหมว่าเบอร์เท่าไหร่เขาจะได้หาเท่าไหร่
S
มัน SML ใช่ปะ
เขาไม่ได้บอกเอวใช่ไหม
อันนี้ตรงนี้
นางแคดดี้น่าจะ23ป่ะวะ ฮะ
ไม่ใส่เลย
23ป่ะ
โอ๊ยมาไปมาไปมา
แม่โทรมา
โทรศัพท์แม่มาตู้ มีคนอยากได้เพิ่มอีก
มี
คุยโทรศัพท์กับแม่โอ้
เออ
ย
เฮ็ดซะบ่
เหมือนเพื่อนกันเลยนะ
อายุไม่ได้ต่างกันเลยนะ
นี่ครับทุกคนเราพาน้อง
จะหน่อย
เท่าไหร่แม่ค้าประมาณนี้เอวเท่าไหร่
เอาละครับ
นี่มัน
ตัวนี้ว่าสะเอ็ม
ไซส์ M
เรากำลังจะได้นางเอกMV คนใหม่ครับมาเลือกซื้อเครื่องก่อนนะตอนนี้
มันปีกว่านี้แต่มันสิมาเดิมกว่านี้
แต่ตอนนี้ผมอยากได้
ชุดใส่เบิ่งก็ได้
อายิโนโมโตะตัวนี้มากเลยนะสีแดงเนี่ย
เฮ้ยที่ไหนมันก็มีอิยุโมโตะ
สีอะไรงาม
มันไม่เหมือนพี่ตัวนี้ของน้องแคนดี้
สีดำมาเอานั่นน่ะ
สีดำงาม เอามาซองก็ได้
ว้าย
เอาไปส่องเดี๋ยวจะตามไปส่อง
แต่ว่าถ้า
เฮ้ย
เอามาซอง
มาว่าตัวนี้ตัวนี้งาม
น้องชอบสีไหนอะ
น้องชอบที่ไหนจ๊ะ
แต่ถ้าเป็นน้องอะน้องใส่สีน้ำตาลสวยกว่าเพราะน้องผิวขาว
ใช่
แล้วสีดำมันดูธรรมดามาก
เอาสีแดงเลยไหม
บ้าไม่ได้ต้องน้ำตาล
มันจะได้นี่ไงมันจะได้แบบกลมกลืนกับ
อันนี้ดูทางการไป
อิโยโมะ
โอเค
สีน้ำตาลสวยสุดแล้ว
สีนี้งาม
เออสีนี้ก็ได้
อันนี้เขาเรียกสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวขี้ม้า
สีเขียวขี้ม้า
เขียวหัวเป็ด
สีที่มา
คิ้วหัวเป็ด
เนี่ย ดูเวลาเทียบสีกับเสื้อเขาเห็นไหมมันจะสวยกว่า มันต้องใส่แบบแดงเลือดหมูเขียวขี้ม้าน้ำตาล
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
สีอะไรงามตกลงสีนี้เนาะ มักดีเทลมา
ทำอะไรกันเร็วเร็วมองยังไม่ทันแล้ว
ชอบไปทำ มันมีเขาเรียกอะไรอ c เซสซอรี่
accessory มัน
ชอบบอลลาชอบไหม
นี่
อะไรชอบนะ
เห็นไหม ชอบสีเดียวกับผมเลย
ชอบมา
เพราะว่าน้องไม่ใช่ชอบสีเดียวน้องเขาจะใส่สีนี้เข้าที่สุด
ไหน
งามแม่น
เพราะน้องเขาผิวขาวแบบ
อันนี้มันต้องไป
บ่เคินไปบ่
อันนี้มันต้องไปทำอีกเหรอ
เออ
บ่เคินไปบ่ตัวนี้ยาว
บ่เขิน
ก็ต้องไปเย็บอะไรนะ
นี่ยาวยาวซ้ำโอ๊ยซ้ำกันบ่
ใช่เหรอหรือมันเป็นแฟชั่นของเขา
เออมันเดินกัน
เออ
ลองเลือกดูสองสีนี้ได้หมดเลยอ่ะสำหรับน้อง
เออ
นี่
อ่ะ
นี่งาม
เอ้ย
วันนี้ดูน้องแคดดี้เขาเรียกว่าสไตล์การแต่งตัวครับ
ตอนนู้นกำลังดี
แต่จริงๆเขาเป็นแม่ค้าเนาะ
มันได้โชว์ข้อเท้าหน่อย
แห่งเป็นคนบ่กล้าใส่ชุดอิหยังมัน
พี่เป็นสไตลิสต์ไม่เป็นไรเชื่อพี่เหอะ
เออ เบ้ย
เอาสองสุดเลยก็ได้
โอ้ยเอาตัวเดียวนี่แหละตัวเดียวนี่ยังเกรงใจ
นี่ก็น้องแคดดี้เขาแบบ
เกรงใจเพิ่นอยู่
เนาะ ใครก็จะหาว่าพวกเราเลยเพราะว่า
ไม่ใช่เรามาถ่ายน้องหลายครั้งเราก็อยากแบบ
ใช่
มีของขวัญให้น้องมั่งเพราะเรากำลังจะกลับไทยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่
ใช่
โอ้ยสิกลับป่า
ว่า เดือนหน้าวันเกิดเขามาอีก
มาอีก
เป็นคนไทยได้นะแต่ว่า
มาเล่นปีใหม่อยู่นี่มา
เออ
มาเล่นปีใหม่เอ้ยมาเล่นสงกรานต์
ก็อยากอยู่นะ
เอาไปเท่าไหร่เท่าไหร่
เอาตัวนี้นะ ตัวนี้230,000
โอเค
เอาเลย200,000เนาะ
เดี๋ยวตัว220,000
เอา220,000 เอา 220,000ก็220,000โอ
200,000 แม่
แย
เค
220,000
กกันคนนี้เขาจ่ายอันนี้ของเด็กน้อยผมจ่าย
โอ้
เออ
เอากันนี้ตัวนี้กระจาย220,000ตัวนี้จ่าย
ใช่
อัน
ตัง
โอเค
นู้นเท่าไหร่
ว่าตัวนี้
300,000
90กับ70 170,000
อืม 170,000
เป็นสองตัวนี้เป็น260,000 260,000ตัวนี้220,000
อ๋อ เออโอเคเอาเดี๋ยว
260,000
ใส่น้ำกันเนาะ
เราจ่ายตังค์ก่อนนะครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามกินที่อ้วนไต่ขอบคุณน้องแคดดี้ด้วยผู้สาวคนงามแห่งเมือง
ปากเซ
ปากเซ่แ
ปากเซ
เสตลาดมาเมือง
ต่จริงเป็นคน
สารวัน
สารวันเดินหน้าเดินหน้าหน่อยดิเดินหน้าเออ
โอ้ย
เอามาได้บ่ เออคือเมืองสารวันมันเป็นเมืองเขาเรียก
ไอ ไอเขาไอเขา
สารวันเป็นเมืองอะไรนะนางรำบ่ หมอลำบ่สารวันเดินหน้าลำวงบ่เขาเรียกลำวงบ่
หมอลำหมอลำหมอลำลำวงลำวงลำวง
ย้อนยุคอ๋อเอาขอบคุณที่ตามครับ
เราเขาเมืองโค้ง
เออเราขาเมืองคนไก่ย่างนาปงเอ
ปิ้งไก่หน้าปงเออปิ้งไก่หน้าปงเขาเล่าเว้ยเป็นคนเมืองคงแท้ๆเลยนี่
อเย่ มะพร้าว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 
ว่า
มะพร้าวนาไซ
มะพร้าวนาใส่เย่อบูฮู
โอ้
นี่
เดี๋ยวตัวนี้ไง
ไม่คิดจะถอดเสื้อเอี้ยมให้พี่ดูแบบ
10,000 ตัวนี้20,000
หุ่นเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
200,000 เท่าไหร่นะ
ชุดงามๆบ้างไม่ได้หรอ
เด้ตัวนี้เรือ
อ่ะเหลือเหรออ๋อขอบใจเออแม่ค้าใจดีเนาะร้านนี้เนาะ
เรือ
เขาไม่ได้ใจดีพี่เขา
ใบเศร้าบ่มีบ่
เขาเป็นคน
ใบซาวเหรอ
เออบ่ใบสิ
ที่แบบว่าไอ้นี่เนาะ มาร้านนี้นะใครมาร้านชื่อร้านอะไรจ๊ะ
เข้าไปต่อ
เลยขอบคุณค่ะฮะ
ชื่อร้านอะไรนะตรงนี้
ตัวนี้อยู่ปักเสะ
ร้านขายเสื้อผ้า
ร้านขายเสื้อผ้าใครมาหาแม่ค้าคนนี้เขาแบบเขาไอ้นี่มากเลยเราจ่ายเงินเราใหญ่จ่ายเงินเกิน
ทางซ้ายเสือฟ้า
ผิดแล้ว
ก็คืนให้นะถ้าเป็นผมผมใส่กระเป๋าไปแล้วทำเป็นไม่รู้
อันนั้นพี่ไง
คนลาวเขาใจดี
เลยขอบคุณค่ะ
เลือกกระดาษกับเจดีเหมือนแค่ดีป่ะอ้าวใส่หมวกใส่หมวกเย่อย่าบอกนะจะเอาหมวกอีก
ใส่ไหลบ่
อันนั้นหมวกเด็กน้อย
บ่
นี่ต้องเด็กนี้เด็กใหญ่
เพราะอะไรเกรงใจแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจหรอกเดี๋ยวมาอีก
อันนี้เด็กใหญ่ ลองดู
สรุปได้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้
แม่บ่เฮ็ดแม่บ่เฮ็ด
แชท ฮะ
แม่ไม่ทำ
แม่บ่เฮ็ดแม่โทรมา
หลอกตัวใครอีกแล้ว
บ่ได้หลอกแม่บอกตอนแรก
ผู้สาวลาวเป็นคนขี้ตัวบ่
บ่
เจ้าเป็นคนขี้ตัวบ่
ตอนแรกแม่ว่าไอ้ใบตองมันละบ่ม
มัน
บ่มี
ี
แต่ตอนนี้มีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้วันนี้ก็เลยไปหาใบกล้วยได้แล้ว
ตองไม่มีอาหารไปกล้วยแทน
<laughs> เป็นปะเออโอ้ย
โดย
ปวดหัวปวดหัว
ปวดหัวพี่เมื่อคืนดึกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ปวดหัว
ทำไม
เจอน้องคนนี้งาม
อ๋อ
กินนี่นะ
เออ เอ้ย
คิมิโนโตะ
กิน
เดี๋ยวพี่ขอนิดนึงได้ไหมพี่อยากเห็นชุดที่ไม่มีไอเอี้ยมเนี่ย
อ๋อให้เอาเอี้ยมออกไหมหมายถึงว่า
ถอดเอี้ยมนะ ถอดเอี้ยมได้ไหมมันไม่ได้ขายของแล้ว อยากเห็นอยากเห็นก็อยากดูไง
ขอทำไม
อยากดูว่า
หมายถึงว่าเอาเอี้ยมออกแบบนี้นะ
โอ้โหแม่คุณเจ้า น้ำหนักประมาณ47ได้ปะ
50
ว้าวเรารู้น้ำหนักแล้ว50ความสูง167เอว
แล้ว
69
23 160ไปเขาเรียกนะไปชั่งมาแล้ว <laughs> เขาบอกว่าไปชั่งอะไรนะไปชั่งส่วนสูงมาแล้ว
ไปติดไปติดไปติดเอ้ยไปแทก
เขาอะไรนะไปแท้
ไปแทกส่วนสูง
ไปแท็ก
แทกแทก
ไปแท้
อัน
แทกส่วนสูง
แท้
นี้รออย่างนี่
เสร็จแล้วรอพี่นั่น
ก็
เอ้า
แหละ
หาจะไทยนะ
โอ้ไป
ครบไหมครบไหม
ครบ
ห้ามเลิก
นะ
ครบไหม
ครบ
คบกับพี่ไหม
อ่ะ
<laughs> หัวเราะเลยคือมึงไม่ได้คบกูแน่นอน นั่นนะคบพี่ไหมคบพี่ไหม
FC ก็จะบอก
คบไหม
ซื้อไปให้ตัวน้อยแล้วก็ตัวใหญ่
โอ้ ขอบใจหลายๆเลย
เฮ้ยอย่าลืมซื้อให้แม่เขา
ไปไหม
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ตำนี้ก็พอแล้ว
แม่สิ
เอ
โอ้ได้หลาย
3 คนเดี๋ยวไม่เท่ากันซื้อครบ3 คน
ได้ข่าวว่าเมื่อวานไปกินหมูทะกันมาเหรอ
โอ้บ่ได้ไป
วันไหนวันเอ้ยไปดูหนัง
ไม่ใช่ เขาดูหนังในมือถืออยู่บ้าน
อ๋อ
ถามผมอะไร
นึกว่าอยู่ไอ้นี่นึกว่าไปดูหนังกับครอบครัว
บ่ได้ไปบ่ได้ออกจากเรือนจ้ะนะ
ยังไม่ได้ออกจากเรือน โธ่
แม่บ่ได้ออกไปบ่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะดูแลลูกเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครอบครัวเนี้ย
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของมา
โอเค
โอเคจ้า
ไปหาซื้อใบตองต่อใบตองไม่มีก็มีใบกล้วยแทน
เอา แล้วไม่ไปกับแม่ด้วยเหรอไม่ไปซื้อกับแม่ด้วยเหรอ